สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลครับวันนี้พาท่านมานั่งชิวๆเย็นๆฟังเสียงน้ำแบบไหลอ่ะสบายๆครับนะแม่น้ำวังครับพี่น้องจ๋านี่ บุญคือเงินสกุลเดียวที่สามารถติดตามตัวเราไปได้ทุกภพทุกชาติไม่ใช่เงินนะครับเศรษฐีใจบุญ นายทุนใจบาปครับพี่น้องจ๋า จำกันง่ายๆครับพี่น้องบ้านเมืองเฮามันเป็นเจอี้ครับเพราะไอ้พวกเจ้าสัวเนาะมันกินบ้านกินเมืองครับเนี่ยหันก็ครับมีขวดโค้กไอ้ขวดเนี้ยในไอ้เครื่องดื่มนี่นะเบียร์กะอย่างกันลอยมาเนี่ย จิตใต้สำนึกของคนมันไม่ค่อยมีครับพี่น้องจ๋าขว้างทิ้งเรี่ยราดไม่พอคนมาแอวผมก็บหันเปิ้ลจะเก็บบ่มีใครเก็บสักคนนะครับพี่น้องจ๋าแล้วผมก็จะมาตั้งหินนี่นะตั้งหินคนเดียวเนี่ยม่วนบ่อยๆครับ ผมก็สังเกตว่าบ่มีใครครับมีมีละอ่อนเนี่ยเพราะถ้าเราปลูกฝังกันดีๆเนี่ย มันก็จะได้ดีแต่ว่ามันเหมือนสังคมปัจจัยอันครับหันละอ่อนมาละอ่อนบางคนหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยมาทำลายครับพี่น้องจ๋าแล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาสร้างสรรค์ครับพี่น้องจ๋าเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีสมาธิครับพี่น้องก็จะมาถามผมว่าตั้งจะใดตั้งจะใด <laughs> ก็บอกว่าถ้าเรามีสมาธิเราก็จะตั้งได้หินมันก็ตั้งได้นะกะ ตามธรรมชาติก็ว่ามันไปทำให้เราได้มีมีความสุขอ่ะเราทำอะไรมีความสุขแล้วเราสบายใจก็โอเคครับ ถ้าท่านใดเป็นทุกข์มีทุกข์ผมก็บ่สามารถจะไปช่วยเหลือได้เพราะว่าบ้านเมืองเราครับคนหันเงินเป็นพระเจ้าอ่ะ พระเจ้าของเปิ้ลเป็นเงินเนี่ย คุณจะอ้างเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ของคุณแต่ผมว่ามันหัวเปิ้งเตอเชื่อผมเตอะ อันเป็นคำขวัญของคนเห็นแก่ตัวเออคุณจะอ้างจะใดก็แล้วแต่เพราะว่าไอ้พวกคนเห็นแก่ตัวแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องอยู่กับไอ้พวกเห็นแก่ตัวหันก็ไอ้พวกนายทุนชั่วๆไอ้พวกที่แบบเจ้าสัวเจ้าเจ้าสัวที่มันแบบไร้สาระนะหันก็แล้วอยู่จะเอี้ยมันจะเจริญได้จะได้ บ้านเมืองเขาไปที่ไหนโลกมันไปของความเจริญก้าวหน้าถึงแม้ว่าเปิ้ลมีสงครามแต่เปิ้ลก็สามารถพาประเทศไปถึงความเจริญก้าวหน้าได้แต่อันนี้ครับผ่านถึงสงครามโลกผ่านอย่างมาสักสาปะสเปด จนดักดานครับชาวนาก็ยังโอ้บอกว่าโอ้สักอย่างอะตามท่านอ่ะพาพี่น้องจ๋าเย็นเย็นบรรยากาศชิวๆครับพี่น้องจ๋านี่ ผมไปตั้งใดก็หันมีก็คนหันแก่ตัวเอาแค่ได้เสียบ่ยอมจ่ายแล้วก็มีคนแบบอันเนี่ยเป็นคนที่แบบอันอย่างก็ขี้มิ่งขี้โมโห โอ้ย เป็นอะไรแล้วพวกเจ้าอารมณ์เนี่ยเยอะมากครับพี่น้องจ๋า พวกเจ้าเจ้านี่นะโอ้ยไปทางใดก็ไม่ยอมลงสักคน อยู่บนแดนสวรรค์ไม่ยอมลงมาแดนมนุษย์สักคนเลยแล้วขึ้นลอยลำกันนี่นะนิสัยใจคอนี่ครับแคบครับพี่น้องจ๋าโอ้ยอู้หันแก่ตัว มีก็ตัวเองดีหมดอะตัวเก่าดีหมดแต่คนอื่นชั่วอย่าโอ้แฮนี่บ่เฮ้ย เปิงบ้านเมืองบัดเจริญก้าวหน้า สู่ก็อยู่กันจะเงี้ยจิตใจสู่ก็คับแคบตะเวยเปื้อนไปเรื่อยๆโดยแบบหูตัว หาคนที่จิตใจนี่ยากครับพี่น้องจ๋า จิตแต่แต่บรรยากาศชิวๆกับผมพีเจเสือน้อยนะอำเภอเถินแม่น้ำวังเย็น